สำหรับคลิปนี้นะครับนะก็ คนที่เกิดวันจันทร์นะในช่วงอายุ หกสิบเอ็ด นะครับจนถึง เจ็ดสิบ นะครับมาปกติโดยทั่วไปเนี่ยหลัง เจ็ดสิบ เขาก็ไม่ดูดวงกันแล้วนะก็มีเขาเรียกว่ามีชีวิตที่สงบและราบเรียบและหลังจากนั้นนะครับนะเขาเรียกว่าปล่อยวางแล้วนะครับอ้าวเรามาดูกันนะในช่วงอายุแรกนะครับเขาบอกว่าอายุ หกสิบเอ็ด จนถึง หกสิบสาม ปีเนี่ยเขาบอกว่าดวงชะตาในช่วงนี้เนี่ยมีทั้งดีและร้ายปะปนนะครับนะเป็นช่วงที่พระจันทร์แทรกพระพฤหัสบดีนะครับหมายถึงมีโชคลาภพร้อมกับความว้าวุ่นในระยะนี้เนี่ยนะครับอาจจะได้รับทั้งข่าวดี นะเออ เขาเรียกว่า เออเขาเรียกว่าช่วงเนี้ยนะได้รับข่าวดีเนี่ยหมายถึงโชคลาภทรัพย์สินนะครับแต่ไอ้ข่าวร้ายที่ตามมาเนี่ยเขาบอกว่าให้ระมัดระวังนะครับผู้หญิงผิวขาวเหลืองนะที่เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับนะเพราะว่าจะเป็นคนที่นำปัญหาเดือดร้อนเนี่ยมาให้กับตัวคุณนะครับดังนั้นเนี่ยนะครับเลือกคบคนหน่อยนะในช่วง สองถึงสาม ปีนี้นะครับหกเอ็ด หกสอง หกสาม นะครับเพราะว่าบางทีเนี่ยนะครับผู้หญิงผิวขาวเหลืองเนี่ยนะครับ นำ ความเดือดร้อนมาให้นะครับนำปัญหามาให้ก็ ใครที่มีลักษณะประมาณนี้ก็ห่างๆไว้จะดีนะครับอ้าวช่วงอายุ หกสิบสี่ถึงหกสิบห้า ปีนะครับเขาบอกว่าช่วงนี้นะครับดวงชะตาค่อนข้างตกอยู่ในเคราะห์ที่ไม่ดีนะครับเป็นช่วงที่พระอังคารแทรกพระพฤหัสหมายถึงความเดือดร้อนหรือเหตุต่างๆนะครับนะมันจะเกิดในช่วงนี้นะครับนะ อาจจะโดนเขาเรียกอาจจะโดนใส่ร้ายนะหรือให้ร้ายจากผู้สูงอายุมากกว่านะครับนะ เขาเรียกว่าคนที่อายุมากกว่าคุณอะนะเออ มักจะมีปัญหานะครับนะในชีวิตของคุณนะครับควรระมัดระวังนะครับเพราะอาจจะเดือดเนื้อร้อนใจเนี่ยเป็นทุกข์ได้นะครับอ้าวมาช่วงอายุ หกสิบหกจนถึงหกสิบแปด ปีนะครับ ช่วงนี้ดวงชะตาสดใสปลอดโปร่งนะครับ พ้นจากภัยและอุปสรรคต่างๆนะครับเป็นช่วงที่พระพุธแทรกพระพฤหัสบดีนะครับหมายถึงความเจริญรุ่งเรืองในธุรกิจและโชคลาภนะครับดังนั้นนะฉะนั้นแล้วนะเรียกว่าฉะนั้นแล้วในระยะนี้จึงเป็นช่วงที่ธุรกิจเติบโตสู่ความสำเร็จที่มุ่งหวังเอาไว้นะครับและอาจจะได้รับโชคลาภหรือข่าวดีเป็นระยะระยะด้วยนะครับแหมจัดได้ว่าเป็นช่วงชีวิตที่ดีนะครับอ่ะไปกันช่วงอายุ หกสิบเก้า ปีนะครับช่วงนี้ดวงชะตาค่อนข้างอึมครึมและหม่นหมองนะครับเป็นช่วงที่พระเสาร์แทรกพระพฤหัสบดีหมายถึงความสูญเสียและความเจ็บป่วยทั้งกายและใจนะครับในระยะนี้อาจจะมีความว้าวุ่นเข้ามาให้เดือดเนื้อร้อนใจนะแล้วก็มีปัญหาในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองได้นะครับแล้วก็อาจจะมีปัญหาในเรื่องสุขภาพด้วยนะดังนั้นเนี่ยนะครับระมัดระวังนะครับโดยเฉพาะกับผู้ชายผิวคล้ำและผู้หญิงผิวขาวที่เข้ามาเกี่ยวข้องในช่วงชีวิตนี้นะครับจะทำความเดือดร้อนในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองแล้วก็ ไม่ค่อยดีอะว่ากันง่ายๆนะเออ บางคนบอกว่าแม่มึงเลือกคบคนเลือกปฏิบัติแม่ก็ต้องเลือกนิดหนึ่งนะเพราะว่ามันก็จะสร้างความบาลัยกันนะครับสร้างความชิบหายให้กับตัวเราก็ต้องเลือกนิดหนึ่งนะครับอ้าวช่วงอายุเจ็ดสิบปีนะครับเขาบอกว่าช่วงนี้เนี่ยดวงชะตาค่อนข้างรุ่มร้อนนะร้อนรุ่มนะครับเหมือนโดนไฟมาแผดเผานะครับเป็นช่วงที่พระราหูเข้าแทรกพระอังคารหมายถึงอุบัติเหตุนะอุบัติภัยและการสูญเสียอาจจะต้องมีเหตุ นะเข้ามาทำให้บ้านเรือนที่อยู่อาศัยหรือทรัพย์สินเงินทองเนี่ยเกิดความเสียหายได้นะครับนะในช่วง บั้นปลายเจ็ดสิบเนี่ยนะครับคนที่เกิดวันจันทร์เนี่ยก็ต้องระมัดระวังเรื่องราวพันนี้ด้วยนะครับนะทำอะไรเนี่ยก็ต้องสุขุมรอบคอบนะครับเพราะว่าเราก็นะอายุ อานามมากแล้วนะครับแล้วก็ถ้ามันผิดพลาดมาคุณเองก็อาจจะแก้ไขอะไรเนี่ยได้ยากนะครับก็ ดูไว้เป็น guideline ฟังไว้เป็น guideline นะครับก็นะจิ้งจกทักก็ยัง มีประโยชน์นะครับนะ ตำราโบราณทักมาเนี่ยก็มีส่วนจริงนะครับซะส่วนใหญ่ก็ต้องดูกันไปนะครับยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับคนที่เกิดวันจันทร์ในช่วงเวลานี้ด้วยนะครับยังไงก็ขอบคุณที่ติดตามรับฟังนะครับ